สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเบาเล็กตัวฮานะครับอยู่กับช่องสูตรหลวงปู่ดูไบChannel นะครับช่องแห่งการแบ่งปันตัวเลขนะครับเพื่อจะนำตัวเลขจากสูตรคณิตศาสตร์ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นได้ตัดสินใจเป็นคนเลือกนะครับเพื่อจะนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับถูกสร้างขึ้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับในการนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผู้จัดทำนะครับไม่สนับสนุนนะครับให้นำไปดัดแปลงเพื่อนำไปเล่นการพนันอย่างอื่นที่ผิดกฎหมายนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นสูตรตัวเลขสองตัวนะครับง่ายๆเหมือนเดิมนะครับแม่ในงวดที่แล้วนะครับผมก็เทกระจาดไปเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมนะครับนักเสี่ยงดวงยังไงก็ต้องมีวันที่ชนะนะครับ เอาละครับมาเริ่มวิธีการทำนะครับผมจะเริ่มอธิบายแบบช้าๆนะครับเผื่อท่านผู้ชมที่สนใจนะครับจะได้นำไปปรับใช้ได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับผมนำไปใช้ได้เลยนะครับมาดูนะครับในสูตรนี้จะเริ่มต้นจากงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วิธีการนะครับนำรางวัลที่หนึ่งมาหารกับเลขสี่นะครับคำตอบที่ได้นะครับ ก็คือเลขหก สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ห้านะครับท่านผู้ชมนะครับในตำแหน่งที่ผมได้ทำลูกศรเอาไว้นะครับนั่นคือตัวเลขที่เราจะดึงออกมานะครับนำตัวเลขออกมาก่อนนะครับท่านผู้ชมตำแหน่งที่ดึงออกมาได้นะครับนั่นก็คือเลขห้าเลขหกเลขสองเลขเจ็ดนะครับ เรามาจัดเรียงตัวเลขกันใหม่นะครับเรียงจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากจะได้เลขสองเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะครับการจับคู่ตัวเลขสองตัวนะครับจะใช้เฉพาะเลขเจ็ดเท่านั้นนะครับที่อยู่ด้านหลังสุดนะครับมาจับคู่กับเลขที่เหลือนะครับ เราจะได้เลขสองตัวดังนี้ก็คือเลขเจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด สองนะครับมาดูผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเลขสองตัวหน้าของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขห้าเจ็ดแล้วก็เลขสองตัวท้ายล่างก็คือเลขแปดห้านะครับเราได้เลขเจ็ดห้านะครับที่เราได้จัดชุดเอาไว้นะครับมาตรงกับเลขห้าเจ็ด ในตัวเลขสองตัวของรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะครับ มาดูการเปรียบเทียบกันต่อเลยนะครับเราจะได้รางวัลที่หนึ่งในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมาหารกับเลขสี่ ก็จะได้เลขแปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง ห้านะครับเลขที่ดึงออกมาได้นะครับยังไม่ได้จัดเรียงเป็นตัวเลขจากลำดับน้อยไปหามากนะครับก็คือเลขห้าเลขแปดเลขเก้าเลขหนึ่งนะครับแล้วก็มาจัดเรียงจากจำนวนน้อยไปหามากก็จะได้เลขหนึ่ง เลขห้าเลขแปดเลขเก้านะครับจัดเรียงเป็นตัวเลขสองตัวได้ดังนี้ก็คือเลขเก้า แปด เก้า ห้า เก้า หนึ่งนะครับ มาดูผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเลขสองตัวของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่สี่แล้วก็เลขสองตัวท้ายล่างก็คือเลขแปดเก้านะครับเราจะได้เลขเก้าแปดนะครับที่เราจะเตรียมมาไว้นะครับมาตรงกับตัวเลขท้ายสองตัวล่างในงวดนี้นะครับนั่นก็คือเลขแปดเก้านะครับ มาดูการเปรียบเทียบกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเราจะได้รางวัลที่หนึ่งในงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาหารกับเลขสี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คำตอบที่ได้นะครับนั่นก็คือเลขหนึ่ง ห้าห หก สาม แปด หก นะครับ เราดึงตัวเลขเดี่ยวออกมาได้ก็คือเลขหกเลขหนึ่งเลขห้าเลขหกนะครับจัดเรียงจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากก็จะได้เลขหนึ่งเลขห้าเลขหกเลขหกนะครับแล้วก็จัดเป็นตัวเลขสองตัวได้ดังนี้ก็คือเลขหก หก หก ห้า หก หนึ่งนะครับมาดูผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม เลขสองตัวหน้าของรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือเลขเจ็ดเก้าแล้วก็เลขสองตัวท้ายล่างก็คือเลขหก หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเราได้เลขหกหนึ่งนะครับที่เราจัดเตรียมเอาไว้นะครับจากการทำสูตรนะครับมาตรงกับเลขสองตัวท้ายล่างในงวดนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับมาหาตัวเลขในงวดปัจจุบันกันเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะนำตัวเลขออกมาเสี่ยงทายกันนะครับท่านผู้ชมนะครับย้ำไว้ก่อนนะครับเป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับสูตรในแนวทางต่างๆนั้นเป็นเพียงการเดาทิศทางของตัวเลขนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วินิจพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม มาดูนะครับเราจะได้รางวัลที่หนึ่งในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาหารกับเลขสี่นะครับ คำตอบที่ได้นะครับนั่นก็คือเลขสอง หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด ห้านะครับแล้วก็ดึงออกมาเป็นตัวเลขเดี่ยวก่อนนะครับจะได้เลขห้าเลขสองเลขหกเลขสี่นะครับจัดเรียงเป็นจำนวนจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากนะครับจะได้เลขสองเลขสี่เลขห้าเลขหกนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับในคลิปนี้นะครับเป็นตัวเลขสองตัวนะครับที่แนะนำนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คือเลขหก ห้า หก สี่ หก สองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับฝากไว้พิจารณาเหมือนเดิมนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับบุญนำพาเทวดารักษานะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นจงประสบความโชคดีนะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดทั้งปีนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ